สามรอบแล้ว
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก็ไปกับหนูฮะเรามีแฟนมีต
โอ
ใช่แฟนมีตที่
ใช่ค้รับ
มีแฟนมีด้วย
โอซาก้ากับโตเกียวครับผม
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวได้ไปอีกแน่นอนใช่ไหมครับ น้องนิวล่ะ ความทรงจำของเราที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงบ้าง
ไปมาหลายรอบมากแล้วครับโหไปแทบทุกไปทุกปีเลยตั้งแต่ทำงานมาครับชอบมาก
อืม ชอบไหม
ชอบไปญี่ปุ่นครับแบบ
เออ
มันดีหมดเลยอ่ะคืออาหารก็อร่อยเยอะด้วย
ครับ
บ้านเมืองเมืองก็ผู้คนก็น่ารักครับอัธยาศัยดีบรรยากาศก็ดี
เออ อื้อหือ
แล้วก็เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรนะเอ่อหมายถึงว่าปกติผมดูอนิเมะไงครับ
อ๋อ
เวลาเดินในเมืองเงี้ยจะเห็นตัวการ์ตูนที่ชอบเยอะมากเลย
โอ้ ไปแล้วก็ enjoy ถูกไหมครับ
Enjoy ครับ
ชื่นชอบเพราะว่าที่นั่นก็คือคือต้องบอกว่าที่ญี่ปุ่นก็เป็นเมืองที่สวยหลายคนเนี่ยนักท่องเที่ยวหลาย ๆ ท่านไปก็ชื่นชอบในการท่องเที่ยวของเขานะ เพราะว่าอาหารก็อร่อยสถานที่ท่องเที่ยวก็ดีที่สำคัญเป็นต้นกำเนิดของ Mondahmin ด้วย
ใช่ครับ
นี่ซึ่งก็ต้องบอกนะ อันนี้อันนี้ผมไม่เคย